สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการสื่อสารของเด็ก โดยเฉพาะเด็กพิเศษด้วยแล้วก็มีปัญหาแน่นอนค่ะ ไม่มากก็น้อยค่ะ ทุกวันนี้น้องมิกกี้ก็เป็นค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ก็เปิดเทอมด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะแม่โก้ก็เลยต้องตรวจเช็คในสมุดการบ้าน ในแฟ้มใบงานของน้องมิกกี้ทุกวันนะคะว่ามีอะไรกลับมาจากโรงเรียนบ้างนะคะ ทีนี้ค่ะ เมื่อวานค่ะ ก่อนที่แม่โก้จะตรวจในเรื่องของการบ้านในกระเป๋ามิกกี้นะคะ ก็ค่ะ เห็นกระดาษอยู่แผ่นหนึ่งอยู่บนโต๊ะน้องมิกกี้กำลังวาดเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นลักษณะของแบบนี้ค่ะ เป็นตารางแล้วก็เป็นตัว Angry Bird นะคะแล้วก็มีปุ่มสามเหลี่ยมนะคะ แล้วทีนี้ค่ะ ก็ดูซิว่าน้องมิกกี้วาดเสร็จแล้วจะเล่าอะไรต่อ จะพูดอะไรเกี่ยวกับภาพนี้ มิกกี้เขาก็เอามือกดเข้าไปที่สามเหลี่ยมนะคะ ชึบค่ะ แล้วก็ทำเป็นเส้นทางค่ะนะคะ แล้วก็พูดว่า Angry Bird ไปแล้ว คือลักษณะของปุ่มกดแบบนี้นึกออกไหมคะ เป็นเหมือนของลักษณะของสัญลักษณ์ของ Start นะคะ แล้วนี่ค่ะ ก็มีเส้นทางลงมาแบบนี้ค่ะ ดูโดยภาพรวมแล้วนะคะ เหมือนลักษณะของเกม และก็เป็นทางสื่อที่เป็นหน้าจอแน่นอน แม่โก้ก็สงสัย เพราะที่บ้านไม่เคยได้ให้ลูกสัมผัสกับเกม ไม่ได้ให้เล่นเกม ก็เลยคิดว่ามิกกี้เอาตรงนี้มาจากไหน ก็ยังไม่ได้ถามค่ะ ก็สังเกตดูไปเรื่อยๆ แล้วมิกกี้ก็พูดอยู่คำหนึ่งว่าคุณครูไก่ป๊อป โอ้โห ถึงบางอ้อขึ้นมาทันทีเลยค่ะ คำว่าคุณครูไก่ป๊อปนะคะ คุณครูไก่ป๊อปค่ะ ก็คือคุณครูที่สอนในวิชาคอมพิวเตอร์ของระดับชั้นป.1 ที่มิกกี้กำลังเรียนอยู่ตอนนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ แม่โก้ก็เลยคลายข้อสงสัยค่ะ ว่าน้องมิกกี้เอาในส่วนของเกมมาสื่อสารได้อย่างไร นี่แหละค่ะ แม่โก้ถึงบอกว่าบางครั้งนะคะ การเขียนการวาดของลูกนะคะ มันช่วยเราได้ในบางเรื่องนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องอย่างที่แม่โก้เจอค่ะ ในการวิเคราะห์ว่าลูกเอาสื่อที่เกี่ยวกับหน้าจอมาสื่อได้ยังไงที่บ้านนะคะ นี่แหละค่ะ แม่โก้ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการที่จะแชร์ให้คุณพ่อคุณแม่ฟังว่าบางครั้งนะคะ ถ้าเราสังเกตลูกเราจะพบว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกในกรณีที่ลูกเราเป็นเด็กพิเศษแล้วไปเรียนร่วม แต่ไม่สามารถกลับมาเล่าเรื่องราวให้เราฟังได้ค่ะ สวัสดีค่ะ